โอ้ยเนาะบ้านเมืองแห่งละสับละสายเขาแห่งซาแห่งลือว่าหงใหญ่จับกินทหารอยู่หน้าด่าน
ปทุมมาลูกหลาน
เพคะ
ตอนบ้านเมืองของเฮานี่เกิดขึ้นแล้ววนยิ่งใหญ่ ยิ่งในหลวง มีหงจับกินเจ้าเวียงชาววังไกลสิหมดหาย ความคิดของพ่อคือว่าอยากเอาลูกสาวของพ่อไปเสียเขาไว้ในกอง เพื่อบุญญาวาสนาทรงมีคนมาพาพบพ่อลูกจะได้ปลอดภัยและจะได้สืบบ้านเมืองต่อไปลูกสิว่าจะไหนลูกหลาน
เสด็จพ่อเพคะปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าวเป็นอย่างไรลูกหลานบ่ไปบ่ได้ปทุมมา
ปทุมมาขออยู่นำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ปทุมมาจงฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเราเกิดสับสนวุ่นวายยิ่งนัก มีงูมาจับกินชาวเวียงชาววังตายเป็นเบื่อมาก
แม่นพระเจ้าค่ะ
ถ้าลูกบ่เข้าไปอยู่ในกองลูกสิบ่ปลอดภัย สิบ่มีคนสืบบ้านก่อนแทนในต่อไป เอาเพียงเอ๋ย เข้าไปซอยเราลูกสาวพี่ที่ล่ะ
ปทุมมา เพคะเสด็จแม่
ปทุมมาลูกหลาน ผู้โปรดฟังแม่เด้อลูกหลาน ถ้าหากว่าเจ้าบ่ไป น้ำท่วมป่าปลากันสิกินดาว บ้านเมืองของเฮาก็สิล่มตาย บ่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่เด้อลูก ขอให้เจ้าน่ะปลอดภัย ไปเถอะนะลูกนะ นะลูกหลานเนาะเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเฮาเนาะลูกหลานเนาะ ถือว่าพ่อกับแม่ขอร้องเพื่อประชานาราชนะลูก
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ ปทุมมาบ่ขัดพระทัยเพคะ
เสด็จพี่เพคะ
ดีลูกหลาน
ลูกยอมทำตามเลยเพคะเสด็จพี่
เสนามาทั้งหลาย
ข้าว
หลังจากนี้ไปผมจะไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกหาเรียบเรียบร้อย
พระเจ้า
เพื่อว่าเขาไปเสียในกองเข้าใจบ่
อืมพระองค์ตรัสสั่งมาพวกหม่อมฉันเห็นดีด้วยพระเจ้าค่ะ พระธิดาปทุมมาต้องเอาไปเสี่ยงไว้ในกล่องเพื่อความปลอดภัยจากปากนกปากเหยี่ยวปากงูใหญ่
ถูกต้องแล้ว
พระเจ้าค่ะ
แต่การเข้าไปอยู่ในกองนี่ต้องทรมานอย่างแน่นอนเลย
ทรมาน
มีวิธีแก้ได้ไหนบ้าง
เดี๋ยวหม่อมฉันจัดการเองพระเจ้าค่ะหม่อมฉันจะไปเจาะปองขี่ปองเหี่ยวไว้ให้เพิ่นอ่ายามขี่เนี่ยก็ขี่ลงปองเหี่ยวลงปองตอนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา
ไม่เอา
คอยถามเจ้าเนี่ย
ถามยัง
ไอ้เจ้าเอาองค์หญิงไปไว้ในกล่องหวานี่ตีกล่องไม่ใช่ว่าวิ่งหัวบอก
คนละกองกองเพลงตัวใหญ่ๆน่ะแม่พระธิดานี่เอาไปเสี่ยงไว้ในกองแต่ว่ามึงเนี่ยมึงเนี่ยเอาไปเสี่ยงไว้เลี้ยงจันทร์
ดีนะมึงเชื่อไว้ไม่เต้า
แล้วฝ่ายทางอำมาตย์เขามีความคิดเห็นว่าอย่างไร
ว่าไงอามาตย์
อืม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เอาเอาเอา
นี่หมายความว่าพระองค์สิเอาลูกสาวยัดไปในกล่องเพื่อที่จะสืบบ้านให้เราแม่บ้านพระเจ้าค่ะ
บ่ได้ยัดบ่ได้ยัดเอาไปเสี่ยงไว้
พระองค์สิเสียงไปแม่บ้านพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว
แม่นแม่นล่ะเพคะพระองค์คัน